สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับกล้องตัวนี้ครับ Sony A6600 นะครับ จากคอมเมนต์เนี่ยนะฮะอยากได้กล้องตัวแรก เน้นถ่ายรูปท่องเที่ยว กีฬาบ้าง ชั่งใจ A6600 มือหนึ่งกับ A7C มือ 2 ไกด์ให้หน่อยครับ ตัวไหนดี ตัวไหนคุ้ม นอกจากตัว A6400 ที่พี่เคยทำคลิปมาเมื่อนานมาแล้วนะว่าพี่ชอบ Sony A6400 เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือความคุ้มค่าแล้วก็รูปร่างหน้าตา เพราะว่าตัว A6400 ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ซึ่งตัว A6400 จะเป็น APS-C ส่วนตัวที่เป็น Full Frame นะ นอกจาก A7 Mark III ที่ใช้อยู่แล้ว ก็จะเป็นตัว A7C ที่เป็นสไตล์ Range Finder ที่พี่ชอบนะ หลักๆก็จะมี 2 ตัวที่เป็นสไตล์ Range Finder ที่ชอบก็คือ A6400 กับ A7C แต่งงไหมเนี่ยครับ สิ่งที่ได้คือตัวนี้ สิ่งที่ได้คือตัว A6600 มาแทน เพราะว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะพี่รู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าจะคุ้มค่าที่สุดมากกว่าตัว A6400 แล้วนี้ลองมาดูกันว่าถ้าเป็นระหว่างตัวเนี้ย A6600 เนี่ยกับตัว A7C เนี่ยตัวไหนดีกว่า และตัวไหนคุ้มค่ากว่ากัน ซึ่งถ้าจะสรุปให้ง่ายที่สุดนะแบบสั้นๆก็คือตัว A7C นะเปิดตัวทีหลังปีหนึ่ง A6600 เนี่ยเปิดตัวในปี 2019 นะครับวันที่ 28 เดือน 8 ปี 2019 นะครับส่วนตัว A7C นะครับวันที่ 14 เดือน 9 ปี 2020 ห่างกันก็ประมาณปีหนึ่ง ซึ่งถ้าจะพัฒนาก็ไม่น่ายาก เพราะว่าจริงๆตัว A7C คือตัว Full Frame ตัวแรกที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ เป็นตัวแรกที่เป็น Style Range Finder ในตระกูล A7 ซึ่งก็จะมีตัวอย่างหรือตัว guideline อย่าง A6300 A6400 A6001 แล้วก็ตัว A6600 ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็แปลว่า A7C ต้องมีอะไรมากกว่าตระกูล A6000 ซึ่งถ้านับสิ่งที่ A7C มีเหนือกว่าตัว A6600 เนี่ยจริงๆ หลักๆ ก็มีอยู่แค่ 3 อย่างเองนะ อย่างแรกเลยก็คือ Full Frame อันนี้ไม่นับความใหม่นะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของเซนเซอร์ที่เป็นเซนเซอร์ full frame แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของค่า ISO นะครับ ซึ่งค่า ISO ของตัว A6600 เนี่ยต่ำสุดได้ที่ ISO 100 ซึ่ง A7C ก็ทำได้เท่ากัน แต่ ISO ที่สูงที่สุดเนี่ยตัว A6600 เนี่ยทำได้สูงสุดที่ 32,000 แต่ตัว A7C นะมีค่า ISO สูงสุดที่ 51,200 นะครับ แล้วก็สามารถ boost หรือขยายได้นะครับ ซึ่งตัว A6600 เนี่ยขยายได้สูงสุดเป็น 12,400 นะครับ ซึ่งตัว A7C นะครับก็จะสามารถขยายได้มากกว่านะครับเป็น ISO 50 นะครับถึง ISO 24,800 นะครับ ส่วนอย่างที่ 3 ก็คือในเรื่องของจำนวนจุดโฟกัสนะครับ ซึ่งจำนวนจุดโฟกัสของตัว A66 เนี่ยมีแค่ 425 จุด ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของตระกูล A6000 มาตั้งนานแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็น A67 ทุกตัวไม่รวม A6000 นะที่มีน้อยกว่าเพื่อนก็อยู่ในมาตรฐานนี้คือ 425 จุดนะครับ แต่ตัว A7C เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัส 693 จุดนะครับ จริงๆก็มีแค่นี้แค่ 3 อย่างที่ A7C มีมากกว่า A66 และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องของสิ่งที่ A7C สู้ A66 ไม่ได้ หรือพูดง่ายๆก็คือ A7C down สเปคหรือลดสเปคลงนะครับเมื่อเทียบกับตัว A66 ก็คือในเรื่องของระบบถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับซึ่งตัว A66 เนี่ยสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วกว่านะครับที่ 11 เฟรมต่อวินาทีนะครับซึ่งตัว A7C เนี่ยถ่ายได้ช้ากว่านิดนึงอยู่ที่ 10 เฟรมต่อวินาทีนะครับแล้วก็อย่างที่ 2 คือในเรื่องของแบตเตอรี่ จะสังเกตว่าเนี่ยครับ A66 เนี่ย grip จะค่อนข้างใหญ่นะครับตัว A66 นะเป็นตัวแรกในตระกูลที่เปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่เป็น FZ100 ก็คือเป็นแบตก้อนใหญ่นะครับ ซึ่งตัวอื่นก็จะเป็นตัว FW50 นะเนี่ยซึ่งก็เดี๋ยวให้ดู อันนี้ FW50 อันนี้ FZ100 ซึ่งก็ทำให้ตัว A66 เนี่ยสามารถถ่ายภาพได้จำนวนที่มากกว่า A7C นะครับของ A7C เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับสามารถถ่ายภาพได้ 740 ภาพ ส่วน A66 นะครับต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ถึง 810 ภาพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือในเรื่องของจอนะครับ ทั้งคู่ใช้จอขนาดเดียวกันนะครับความละเอียดเท่ากันที่ 900,000 กว่า dot แต่ทั้งคู่ไม่เหมือนกันตรงที่ A66 นะครับจะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับจะเป็นจอที่ flip ขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วน A7C นะจะเป็นจอที่ออกมาทางด้านข้างเป็น fully articulate ไม่อยากจะพูดว่าอันไหนดีกว่ากัน เพราะสเปคเท่ากันนะครับสเปคเหมือนกัน ใช้คำว่าแตกต่างแล้วกัน แตกต่างกันตรงที่จอของ A66 เป็นจอที่ flip ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ ก็เซลฟี่ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ ส่วนจอของ A7C เป็นจอที่ออกมาทางด้านข้าง อย่างตอนนี้นะครับพี่ถ่ายด้วย ZV-E10 ถ้าใครไม่ชินกับการมองที่ตรงนี้ที่เลนส์ตอนนี้พี่มองที่เลนส์นะครับ แล้วไปมองที่จอเนี่ยครับ อันนี้คือมองที่จอ จอของ ZV-E10 กับจอของ A7C จะเป็นจอที่อยู่ทางด้านข้าง ถ้าเรามองจอทางด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจอ A66 เนี่ยจะอยู่ข้างบน ถ้าสมมติว่าพี่มองจอนะก็จะประมาณนี้คือหน้ายังจะอยู่ที่ตรงกับคนดู แต่ถ้ามองจอของ A7C หรือ ZV-E10 ตอนนี้คือเราจะมองทางด้านนี้ อันนี้คือกำลังมองจออยู่ จริงๆก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะว่าถนัดแบบไหน ถ้าในเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็ใกล้เคียงกันนะ น้ำหนักก็ใกล้เคียงกัน ตัว A7C หนัก 509 กรัม ตัว A66 เนี่ยหนัก 503 กรัม ส่วนความกว้างความสูงตัว A66 จะเล็กกว่านิดนึง แต่ความหนานะของ grip เนี่ย ความหนาของ grip ของ A66 จะหนากว่า แล้วก็จับได้กระชับมือมากกว่า ซึ่ง grip ของตัว A7C เนี่ยจะแบนกว่า ถ้าในเรื่องความถือถนัดมือเนี่ยตัว A66 เข้ามือถนัดมือมากกว่า A7C นะครับ เพราะว่า grip หนากว่าแล้วก็พอดีมือมากกว่านะครับ ส่วนในด้านอื่นๆนะทั้งคู่ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับทั้งคู่มีความละเอียดเท่ากันนะครับที่ 24 ล้านพิกเซล ใช้โปรเซสเซอร์ตัวเดียวกันเป็น Bion X นะครับ มีระบบกันสั่นในตัวแบบ IBIS นะครับ แบบ 5 แกน แล้วก็สามารถกันสั่นได้เท่ากันที่ 5 stop นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบการ์ดช่องเดียวเหมือนกันนะครับ แค่อยู่คนละที่ตัว A66 จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ส่วน A7C จะอยู่ทางด้านข้างนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงสิ่งที่ต่างที่สุดระหว่าง 2 ตัวเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นแค่ตัวเซนเซอร์นะครับ ก็คือตัวหนึ่งเป็น full frame A7C เป็น full frame แล้วก็ตัว A66 เนี่ยเป็น APS-C ที่เหลือเนี่ยพี่ว่าค่อนข้างใกล้เคียงกัน แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวแปรว่าเราจะเลือกตัวไหนจากอะไรนะครับ นอกจากความเป็น full frame กับ APS-C ซึ่งในความเป็น APS-C กับความเป็น full frame ถ้าโดยส่วนตัวพี่ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างมากนัก เพราะว่าพี่เองก็ใช้ทั้ง full frame แล้วก็ใช้ทั้ง APS-C มันอยู่ที่ว่าเราควบคุมกล้องเราได้แค่ไหน บางคนอาจจะบอกว่า full frame ได้ bokeh ได้ฉากหลังได้ความเบลอเนี่ย ซึ่งไอ้ความเบลอนั้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ซึ่งพี่ก็ว่าถ้าเราอยากได้เบลอ เราก็สามารถใช้วิธีอื่นได้อะอย่างเลนส์ที่พี่ใช้อย่างตัวนี้นะครับ 35 1.8 ถ้าเปิด 1.8 แล้วให้ข้างหลังชัดก็คงทำได้ยากใช่ไหมแต่ถ้าให้ฉากหลังเบลอยังไงก็เบลอใช่ปะมันไม่จำเป็นต้องเป็น full frame แล้วจะให้ข้างหลังเบลอได้นะมันอยู่ที่เลนส์ที่เราใช้ มันอยู่ที่วิธีการที่เราถ่ายภาพ ถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าเราไม่เข้าใจแบบลึกๆอะไรเงี้ย เราก็จะคิดว่าถ้าอยากได้ภาพที่ฉากหลังเบลอ ก็ต้องเป็น full frame เท่านั้นอะไรเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น full frame ที่จะได้ข้างหลังเบลอ หน้าชัดหลังเบลอ ไม่จำเป็นต้องเป็นกล้อง full frame เท่านั้น มันอยู่ที่คนถ่ายด้วย ไม่ใช่อยู่ที่กล้องอย่างเดียว แต่ถ้าสำหรับพี่นะครับ สิ่งที่จะตัดสินจริงๆว่าพี่จะเลือก A16 ซึ่ง พี่เลือก A16 แทนการเลือก A7C เพราะว่าในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของ budget ซึ่งพี่เคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้ว ถ้าใครยังไม่ดูก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ซึ่งพี่พูดว่าอย่างแรกที่พี่ดูก็คือในเรื่องของงบประมาณ ราคาของ A16 จะถูกกว่านะอยู่ที่ 45,990 บาท ซึ่ง A7C ก็จะแพงขึ้นไปอีกอยู่ที่ 58,900 ซึ่งราคาโปรโมชั่นโน่นนี่นั่นอันนี้ไม่อยากพูดถึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกับราคาของต้นสังกัดนะ ส่วนราคาโปรโมชั่นต่างๆนานาก็พี่ว่ายังไงตัว A66 ก็น่าจะถูกกว่า A7C อยู่ดีนะ อันนี้คือในเรื่องของราคา แล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของเลนส์นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้เลนส์สำหรับกล้อง APS-C อย่างตัวเนี้ยเป็น 35 นะ 35 1.8 กับตัวนี้ที่ใช้อยู่คือ 11 f 1.8 เป็นของ Sony ทั้งคู่นะ เป็น APS-C ซึ่งพี่ก็เคย review ไว้แล้วนะ ถ้าใครอยากดูก็ลอง search ดู ซึ่งราคาของเลนส์สำหรับกล้อง APS-C ก็จะประหยัดกว่านะครับ อันนี้คือในเรื่องของงบประมาณนะครับ ซึ่งในเรื่องของงบประมาณก็จะมาคู่กับคำว่าคุ้มค่า ในเมื่อสเปคของตัว A66 เนี่ยใกล้เคียงตัว A7C นะครับ เอาหลักๆคือต่างกันแค่ไม่กี่อย่าง นอกจากความเป็น full frame นะ พี่รู้สึกว่าราคาที่ซื้อมากับงานที่ได้ ความคุ้มค่าน่าจะอยู่ที่ตัว A16 มากกว่า แต่ถ้ามีงบประมาณเพียงพอซื้อ A7C ก็คุ้มค่าเหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าเรามากกว่า ถ้าพี่มีเงินเหลือพี่ก็จะเลือก A7C แต่ถ้าพี่เน้นความคุ้มค่ามาก่อน พี่ก็จะเลือกตัวนี้ครับ A66 เพราะว่า พี่ก็ยังใช้ Canon อยู่ในการถ่ายรูป ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ